อ่าครับผมนี่นะครับอีกคันหนึ่งนะครับผมที่อ่าเปลี่ยนใส่โช้คนะครับ Profender ตัว Queen Series นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของอ่า Queen Series นะครับแล้วก็คันนี้เสริมเพิ่มในส่วนของใส่ปีกนกนะครับ นี่นะครับเป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะครับผมสีแดงก็ดูสวยงามนะครับ ตัวการปรับโหลดนะครับเราจะปรับที่ตัวตัดปรับเกลียวตัวนี้นะครับเราก็เลือกความสูงต่ำที่ที่ตัวเกลียวตัวนี้นะครับผม นี่ นะครับ ประมาณนี้ด้านหน้านะครับด้านหลังก็ ตัวสปริงนะครับ Progressive ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอใส่ตัว piggyback นี่ครับตัวโช้ค piggyback เดิม อ่า นี่นะครับโช้คด้านหลังก็ตัวฮิตเลยนะครับมันเป็น piggyback นะครับตัวนี้ปรับได้แปดระดับนะครับผมก็สามารถเลือกความนุ่มแข็งได้นะครับ เป็นตัวจบที่ใส่กันเยอะมากๆนะครับมีสปริงโหลด นะครับสองนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ เข้าแทนของเดิมนะครับของของเดิมแล้วก็ใส่คืนให้นะครับผมก็ถ้าสนใจก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมกดหัวใจให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ